อรุณสวัสดิ์ค่ะพบกันยามเช้าวันนี้นะคะ เรามาหาน้องๆ น้องดำและก็ครอบครัวนะคะ ไม่เห็นนะคะ ในท่อนี้ก็ไม่เห็นหนูนามาแต่เช้าเลยนะคะ ไปไปตามหาน้องดำริมเลค่ะเผื่อเขาคิดถึงบ้านนะคะจะได้ไปตามเขาที่ อ่าริมทะเลฝั่งโน้นนะคะ ข้ามทุ่งไปนะคะ ไปเจอกันค่ะ หนูนาก็ข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ มาถึงท่อที่น้องๆเคยใช้หลบฝนนะคะ นี่ท่อนี้ นี่ไปดูกันนะคะ ว่าน้องๆอยู่หรือเปล่า ไม่มี ไม่เห็นนะคะ ท่อนี้ก็ไม่เห็น ท่อนี้ก็ต้องไม่มีแน่นอนอ่า เดี๋ยวไปตามดูน้องๆครั้งนี้ก่อนนะคะ ว่าตรงที่เรือพังนี่เนาะจะเห็นน้องๆไหมนะคะ ตรงเรือพังนี้ มานี่แม่แบ่งให้แม่มีมาเยอะลูกนะ โอ้ นี่หมาที่เจอครั้งแรกนะคะ นี่เพิ่งเจอเขาเนาะ เอา อันนี้ให้แม่ให้แม่ ให้แม่เอา เอา ค่อยๆกินค่อยๆกินลูกค่อยๆกินเอาให้อีกตัวหนึ่งให้แม่ตัวหนึ่ง ค่อยๆกินได้หัวไก่คนละหัวเอาสิเอาสิเอาสิเออ เอาเนี่ยเอาอันนี้เพิ่งเจอเคยเจอเขาครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ริมเลเหมือนกัน กินลูกกินค่อยๆกินค่อยๆกินแม่ไปก่อนนะมันจะสายแม่นะ อ่าสมาชิกใหม่นะคะเพิ่งเจอครั้งแรกอืม อ่ะกินข้าวกันอยู่แล้วก็หัวไก่กันคนละหัวนะคะ ไปตามหาน้องดำกับลูกๆก่อนค่ะ อ้าวตามมา อย่าลืมตามลุงกลับนะโตกว่าไอ้ตกน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ตามลุงไปลูกไปตามตามตามสามตัวนะคะหนุนวิ่งใหญ่เลยดำน้อยหนุนหนุน วิ่งใหญ่เลยนะคะตามลุงอ่าตามตามลูกตามตามตาม โอ้ อ้าวเจ้าตัวเล็กตามหนูนามาส่วนสามตัวนั้นตามลุงไปนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงหมาใหญ่กัดเขาอยู่นะคะลุงก็ไล่ให้เขาเนาะ ตัวเล็กไม่ต้องตามแม่มาลูกไปไปไปกลับไปลูกไปไม่ต้องตามมาลูกไป ไปกินที่แม่เอาไว้ให้นะนุ่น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  เรามาบ้านเก่าน้องดำแล้วนะคะยังไม่เจอน้องดำกับลูกๆเลย เจอแต่หมาอูตัวเรือ <laughs> เต็มเลยนะคะไปกลับบ้านลูกกลับบ้านไปไป ไป กลับบ้านกลับบ้านกันเร็วๆกินแล้วกลับบ้าน ไปน่ารักมากโอ้โหฮิปโป พุงโลเหมือนนมเปรี้ยวเลย ไปกลับบ้านไป มีครอบครัวมีบ้านอยู่ไปอยู่บ้านลูกไป อูตัวเรืออยู่ทางนี้นะคะนี่ทางตะวันขึ้นนี่ ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อ่ะยังไม่เจอน้องดำกับครอบครัวเลยนะคะ น้องดำน้องดำกับลูกๆเนาะ ลองเรียกดูก่อนนะคะว่าจะเจอดำไหม ดำ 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 ไม่มีนะคะเงียบสนิทเลย เงียบเลยนะคะไม่มีน้องดำเลย โอ้ทางโน้นเรือใหญ่กำลังออกหาออกหาปลาพอดีค่ะ ค่ะหนูนาก็ตามหาน้องดำสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่เจอเนาะ อ่ะมาดูบรรยากาศเรือออกหาปลานะคะเรือที่วิ่งไปเมื่อกี้นะคะเป็นเรือเล็กนะคะคนนั่งก็ประมาณสองถึงสามคน คราวนี้ทางนี้เป็นเรือใหญ่นะคะ โอ้โห ไม่เจอน้องดำแต่เจอเรือออกหาปลา โอ้น้องดำไปอยู่กับแม่หนูนา น้องดำไปอยู่กับแม่หนูนาหนึ่งเดือนนะคะหอยขึ้นเต็มเลยนะคะหอยขึ้นเยอะเลย โอ้โห หอยเยอะเลยนะคะหอยเล็กหอยน้อย หอยได้โตเนาะมีหอยเต็มเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยโอ้มีเรือนะคะดูบรรยากาศเรือออกหาปลาก็แล้วกัน สองลำใหญ่ๆนะคะ นี่ ก็เรือกำลังออกไปหาปลากันค่ะ อืม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้องดำกับลูกๆไปอยู่กับหนูนาหรือเปล่าเนาะหอย กลับมารอบนี้มีหอยเกาะโขดหินนะคะ มีปลาหรือเปล่ามาดูซิปลาชายเลนนะคะมาดูว่ามีปลาชายเลนไหม อ่าก่อนหน้านี้น้องดำก็จะลงพาลูกลงเล่นโคลนจับปลาจับหอยกินเนาะ โอ้โห หอยเล็กหอยน้อยนะคะขึ้นเต็มเลยนะคะ โอเคนะคะเว้นช่วงระยะหนึ่ง ที่น้องดำไปอยู่กับหนูนา น้องดำและลูกๆไปอยู่กับหนูนานะคะ หอยได้เกิดนะ เป็นเรือเล็กมีคนสามคนนะ เรือเล็กไม่เล็กนะคะไปอยู่ไปดูใกล้ๆแล้วใหญ่มากเลย